สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ครัวคุณติ๋มมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ติ๋มจะมาทำขนมหวานนะคะ ติ๋มรู้สึกอยากกินขนมหวานนะคะ บดฟักทองหรือว่าแกงบดฟักทองนั่นเองนะคะ นี่ค่ะฟักทองนะคะ มาดูเลยว่าขั้นตอนมีอะไรบ้างนะคะ เนี่ยค่ะจะมีกะทินะคะ ติ๋มใช้กะทิกวางนะคะ เกลือเล็กน้อยนะคะ น้ำตาลทรายแดงนะคะความหวานแล้วแต่เราชอบนะคะ ติ๋มจะต้มน้ำรอเลยนะคะ อันนี้น้ำเปล่านะคะ ติ๋มจะต้มฟักทองก่อนนะคะตั้งรอเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ติ๋มจะมาปอกฟักทองกันนะคะ นี่ติ๋มจะตัดทิ้งนะคะปอกเปลือกด้วยนะคะ โอ้มันไม่สะอาดเลยมีดินมีทรายติดมาค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปติ๋มก็จะหั่นเป็นชิ้นนะคะ เนี่ยค่ะชิ้นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ติ๋มจะเอาไปล้างแล้วก็เอาไปต้มประมาณห้านาทีนะคะ ติ๋มจะเทใส่เลยค่ะ ต้มให้มันสุกนะคะ ประมาณห้านาทีนะคะ เดี๋ยวค่อยมาบดกันนะคะ ติ๋มจะตักฟักทองออกแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็มาทำน้ำกะทิกันเลยค่ะ ไฟอ่อนนะคะ ไฟไม่แรงนะคะ ใส่น้ำตาลทรายไปค่ะ ติ๋มจะไม่ใส่หมดนะคะ ชิมรสดูกันนะคะ ไม่หวานมากนะคะ เกลือนะคะ มีใบเตยใส่ได้นะคะ แต่ติ๋มไม่มีใบเตยหายากนิดนึงค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆให้น้ำตาลละลายดีนะคะ ไม่ให้มันแตกมันนะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้นะ ติ๋มจะใส่ฟักทอง ใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะ ติ๋มจะชิมรสดูนะว่าหวานไหม ติ๋มไม่ได้ใส่หมด ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะ ติ๋มจะใส่หมดแล้วกันนะคะ อืมพอดีเลย น่าทานนะดูดิ ติ๋มใช้น้ำตาลสามช้อนโต๊ะนะคะ พอดีเลย ไม่หวานจี๊ดเกินไป หวานมันมัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ติ๋มจะไปลองชิมดูนะคะว่าอร่อยแค่ไหน มาตักใส่ถ้วยแล้วชิมกันเลยค่ะปิดแก๊สก่อน นี่ค่ะน่าทานมากเลยไปชิมกันดูนะคะ เตรียมจะมาชิมดูนะคะเพื่อนๆน่าทานมากเลยอะรู้สึกอยากกินของหวาน อืม อร่อยมากเลย อร่อยค่ะอร่อย กินน้ำเพลินน่ะ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ อร่อยนะคะเพื่อนๆความหวานมันไม่หวานจี๊ดจนเกินไปนะมันจะหวาน หวานออกมันๆกะทิ ฟักทองก็ไม่เละนะคะที่ติ๋มเอาไปต้มก่อนนะคะ เพื่อนๆจะนึ่งก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าจะต้มเหมือนติ๋มเลยนะ อืม อืม อร่อย พิมพ์ไปแล้วนะคะ บาย เพื่อนๆลองไปทำกินดูนะคะ